เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางสาวคุณภัทร ช่อทอง ครูชำนาญการโรงเรียนวังวิเศษจังหวัดตรัง ผู้ขอเข้ารับการประเมิน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้านบริหารจัดการ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับโอกาสในการหาประสบการณ์ และนำเสนอผลงานทางด้านบริหารจัดการ เรียนวิทยาศาสตร์อย่างไรให้เข้าใจ และนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน การลงมือปฏิบัติ กิจกรรมด้วยตนเองคือหัวใจของการเรียนวิทยาศาสตร์ เรียนผ่านกระบวนการกลุ่ม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมวางแผน ร่วมปฏิบัติ ร่วมอภิปรายลงข้อสรุป และนำเสนอตลอดจนเผยแพร่ผลงานสู่สาธารณะ สามารถพัฒนาศักยภาพของตนเอง ให้เก่งคิด เก่งชีวิต เก่งแก้ปัญหา เกิดทักษะชีวิตตามการเรียนรู้ ทักษะในศตวรรษที่ 21 อย่างมีความสุข ดิฉันปฏิบัติหน้าที่ด้วยหัวใจของคนเป็นครู ทำหน้าที่ครูด้วยใจรัก ยึดหลักในการครองตน ครองคน และครองงาน เริ่มจากเป็นต้นแบบที่ดี เพราะครูคือผู้ที่จะพัฒนานักเรียนรอบด้าน ผลจากการนำองค์ความรู้จากการได้รับการพัฒนาตนเอง มาใช้ในห้องเรียนสำหรับจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ส่งผลให้มีความเชี่ยวชาญในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สามารถถ่ายทอดความรู้แก่นักเรียนจนประสบผลสำเร็จ ได้ออกแบบแบบฝึกทักษะเพื่อแก้ปัญหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ใช้นวัตกรรมรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบสยกกำลัง 4P สู่ C21 อย่างมีสุข โดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้แบบวัฏจักรการเรียนรู้ 5 ขั้น ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติดังนี้ 1. รางวัลเหรียญเงินอันดับ 8 ระดับชาติ ครูผู้สอนโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลองชั้นม.4 ถึงม.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 2. รางวัลเหรียญทองระดับภาคใต้ รางวัลอันทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ด้านบริหารจัดการ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ครั้งที่ 10 3. รางวัลครูดีเด่นระดับจังหวัด กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ จากผลงานดังกล่าวได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับหน่วยงานทั้งภายในและภายนอก ซึ่งได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรและกรรมการดังนี้ 1. ร่วมเป็นคณะกรรมการประชุมเสนอวิชาการและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ตามนโยบาย 1 ตำบล 1 โรงเรียนคุณภาพ 2. ร่วมเป็นวิทยากรเรื่องการพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งศึกษานิเทศ 3. วิทยากรโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กิจกรรมติวโอเน็ตวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นม.3 4. ร่วมนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ตามโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล 5. วิทยากรโครงงานคุณธรรม 6. วิทยากรการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาศักยภาพนักเรียนแกนนำ โรงเรียนคุณธรรม บูรณาการห้องเรียนสีขาว การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การขับเคลื่อนคุณธรรม สู่ห้องเรียนด้วยโครงงานคุณธรรม 7. ร่วมเป็นคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดตรัง เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการประเมินภาคคอในการสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุและแต่งตั้ง บุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วยสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดิฉันนำหลักประชาธิปไตยมาใช้ในการบริหารจัดการชั้นเรียน และจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ใช้การอภิปรายร่วมกับนักเรียน และให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดกฎระเบียบของชั้นเรียนกำหนดโทษหากมีการฝ่าฝืนกฎเพื่อให้มีความเหมาะสมต่อการนำไปปฏิบัติอยู่เสมอ เช่นปฐมนิเทศนักเรียนในการเรียนการสอนคาบแรก ร่วมกันพิจารณาเกณฑ์การวัดประเมินผลชิ้นงานภาระงาน เปิดโอกาสให้แสดงความคิดเห็นต่อการจัดการเรียนการสอน เช่น การนำเข้าสู่บทเรียน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การใช้สื่อแหล่งเรียนรู้ให้เป็นไปตามความต้องการ และเหมาะสมต่อการนำไปปฏิบัติ ผลของการที่ครูเป็นประชาธิปไตย จะเป็นการสร้างพลังแห่งความเชื่อมั่น และความรู้สึกของการเป็นเจ้าของชั้นเรียนให้กับนักเรียน และสร้างบรรยากาศที่ดีในชั้นเรียนอีกด้วย เช่น การแบ่งกลุ่มทำกิจกรรม ในหนึ่งกลุ่มให้มีการคละนักเรียนกลุ่มอ่อน กลุ่มปานกลาง และกลุ่มเก่ง เพื่อช่วยกันทำกิจกรรมกลุ่มให้บรรลุเป้าหมาย เพื่อเป็นการนำหลักการเพื่อนช่วยเพื่อนมาใช้แก้ปัญหาเว้นช่องว่างระหว่างความแตกต่างของผู้เรียน จัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาแบบองค์รวม ให้ความรู้ทักษะกระบวนการและเจตคติ โดยศึกษาวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลาง วิเคราะห์ผู้เรียน โดยแบบสอบถาม และแบบทดสอบความรู้ความต้องการ รูปแบบในการเรียน และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ใช้กระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้รูปแบบสยกกำลัง 4P สู่ C21 อย่างมีสุข เพื่อพัฒนาการเรียนการสอน และพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน โดยมีหลักสำคัญดังนี้ ขั้นที่ 1 สร้าง passion นั่นก็คือสร้างแรงบันดาลใจทำให้ดูชวนให้คิดเร้าให้เริ่มเปลี่ยนวิธีสอน ขั้นที่ 2 เสริม Purpose เสริมองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์สู่เป้าหมายที่ชัดเจน ขั้นที่ 3 สนับสนุน Performance เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ลงมือจริง ปฏิบัติจริง ได้พูดได้คิดได้ตัดสินใจ สนุกกับการแก้ปัญหากับกิจกรรมทางโครงงานทางวิทยาศาสตร์ และสามารถนำองค์ความรู้ไปต่อยอด คิดค้นนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ โดยครูพร้อมจะสนับสนุนและเสียสละเวลาเป็นโค้ชให้กับนักเรียนทั้งในและนอกเวลาเรียน ขั้นที่ 4 Profit สู่การสรุปผล ได้นวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ เกิดทักษะชีวิตตามศตวรรษที่ 21 เก่งคิดเก่งชีวิตเก่งแก้ปัญหา การใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ รูปแบบสยกกำลัง 4P สู่ C21 อย่างมีสุขนั้น ได้ต่อยอดการฝึกทำงานเป็นทีม เป็นกลุ่ม สู่การวางแผนจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ เพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน ระดับเขตพื้นที่ ระดับภาค ระดับชาติ ซึ่งประสบผลสำเร็จอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ โรงเรียนและนักเรียนได้ร่วมจัดกิจกรรมเพื่อเผยแพร่ความรู้ แบ่งปันเทคนิคสู่ชุมชนและองค์กร ภาพความสำเร็จของคนเป็นครู ความสุขของดิฉันคือรอยยิ้มของนักเรียน ความสุขของดิฉันคือเสียงหัวเราะของนักเรียน ความสุขของนักเรียนคือความสุขของดิฉัน ครูจะประสบความสำเร็จและมีความสุข เมื่อนักเรียนมีความสุขและประสบความสำเร็จ สามารถพัฒนาศักยภาพของตนเอง ให้เก่งคิด เก่งชีวิต เก่งแก้ปัญหา เกิดทักษะชีวิตตามการเรียนรู้ทักษะในศตวรรษที่ 21 อย่างมีความสุข